สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Hello everyone กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกันอีกครั้งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ ได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ นี่คือหนังสือที่เราใช้เรียนกันนะ เล่มแรกคือหนังสือเรียนค่ะ และเล่มที่สองคือหนังสือแบบฝึกหัดนะคะสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับประโยคต่างๆนะคะ บทความบทสนทนานะคะ เกี่ยวกับความรู้สึกค่ะ Comprehension the text about feeling เรายังเรียนรู้กันอยู่ในยูนิตที่สามเหมือนเดิมนะคะ My Family ก่อนอื่นเลยเรามาฟังเพลงเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกกันนะคะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่า Hello How are you ให้นักเรียนตั้งใจฟังด้วยนะคะเด็กๆ
Students' Book, Start a Unit, Exercise three. Listen and sing.
Hello, how are you?
Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too.
หลังจากที่เราฟังเพลงกันไปแล้วนะคะ เป็นเพลงที่เกี่ยวกับการบอกถึงอารมณ์ความรู้สึกของเรานะคะ ถ้าเพื่อนถามว่า How are you คุณสบายดีไหมเนี่ย นักเรียนควรตอบว่าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกจากคลิปที่แล้วกันก่อนค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนควบคู่กันไปด้วยนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าที่สามสิบสามค่ะเปิดหนังสือเรียนตอนนี้เลยนะคะ เปิดไปที่หน้าที่สามสิบสามค่ะ ใน exercise ที่สองนะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังอีกครั้งนึงค่ะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ ชี้แล้วก็พูดตามในคลิปนะคะ
Students' Book, Unit three, Lesson two. Exercise two. Listen, point, and say.
Sad. Tired. Bored. Happy.
หลังจากนั้นค่ะเรามาฝึกถามแล้วก็ตอบกันนะคะ เกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกค่ะ เหมือนภาพที่หนึ่งนะคะ สมมุติว่าเป็นตัวเรานะ ถ้า A สมมุติว่าเป็น A นะคะ มาถามเราว่า How are you? How are you? คุณสบายดีไหม ดูจากภาพที่หนึ่งเราสบายดีไหมคะ เราตอบไปเลยค่ะว่าตอนนี้เราเนี่ย I'm sad I'm sad ฉันเศร้าเสียใจอยู่ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะตัวอย่างนะคะ เรามาฝึกพูดกันนะ มีคนมาถามเราว่า How are you? How are you? คุณสบายดีไหม ดูจากภาพแล้วเราเป็นยังไงคะ เหนื่อยเหลือเกินจากการทำงานใช่ไหมคะ เราก็ตอบเขาไปเลยค่ะว่า I'm tired. I'm tired. เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ในภาพที่สามเหมือนกันนะคะ ถ้ามีคนมาถามเราว่า How are you? How are you? คุณสบายดีไหม ดูจากภาพเป็นยังไงคะ เบื่อจังเลยใช่ไหมคะ เราก็ตอบเขาไปว่า I'm bored. I'm bored. ต่อไปค่ะ ตอนนี้เรามีความสุขใช่ไหมคะ มีคนถามเราว่า How are you? How are you? คุณสบายดีไหม เรามีความสุขใช่ไหมคะ เราก็ตอบไปเลยว่า I'm happy. I'm happy. นักเรียนลองไปฝึกถามฝึกพูดกันนะคะ หรือว่าถ้านักเรียนจะไปถามผู้อื่นนะคะว่าคุณสบายดีไหมเนี่ย เราควรจะถามว่าอย่างไรนะคะ ประโยคที่จะถามได้ง่ายที่สุดก็คือคำว่าประโยคว่า How are you นะคะ คุณสบายดีไหม หลังจากนั้นค่ะ เรามาฟังเพลงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งจะอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ สามสิบสี่ ค่ะ เป็นเนื้อเพลงนะคะ ที่นักเรียนได้ฟังไปในต้นคลิปนะ เพลงนี้ชื่อว่าเพลง Hello How are you? Hello How are you? ให้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ และร้องตามพร้อมๆกับในคลิปเลยค่ะ
Students' Book, Unit three, Lesson two. Exercise five. Listen and sing.
Hello, how are you?
Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine, I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine, I hope that you are Too.
ในเนื้อเพลงนักเรียนเห็นใช่ไหมคะว่าเขาถามเนื้อเพลงเนี่ยชื่อของเพลงเลยว่าก็คือ Hello how are you สวัสดีคุณสบายดีไหมใช่ไหมคะ ประโยคที่เราใช้ตอบกันบ่อยๆก็คือ I'm fine I'm fine นะคะ หลังจากนี้เราหลังจากที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถบอกอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองได้นะคะ นอกจาก I'm fine แล้วเนี่ยเราสามารถตอบอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆใช่ไหมคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้นักเรียนดูไปที่หน้าที่ สามสิบห้า นะคะ ใน exercise ที่ เจ็ด ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู puppet นะคะ หรือว่าหุ่นเชิดที่อยู่ที่นิ้วเนี่ยสนทนากันนะคะ ในภาพที่หนึ่งนะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าที่ สามสิบห้า เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า puppet สองตัวเนี่ยคุยเรื่องอะไรกันบ้างนะ ในภาพที่หนึ่งใช่ไหมคะ เรามาดูกันค่ะ puppet สีชมพูใช่ไหมคะ เขาพูดว่า hello hello หมายความว่าอะไรคะนักเรียน hello แปลว่าสวัสดีใช่ไหมคะ เรามาดู puppet สีฟ้าสิคะ เขาจะพูดว่าอะไร puppet สีฟ้าพูดว่า hi แปลว่าสวัสดีเหมือนกันค่ะ hello กับ hi ใช้ได้ทั้งสองคำนะคะ มีความหมายเหมือนกันค่ะ นักเรียนเลือกใช้คำใดคำหนึ่งได้เลยนะ ก็ค่ะเขากล่าวสวัสดีแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูภาพที่สองกันค่ะ เขาพูดอะไรกันต่อนะ puppet ชมพูนะคะ พูดว่า hello I'm Jessie Hello I'm Jessie สวัสดีจ้า ฉันชื่อเจสซี่นะ เรามาดูสิคะ puppet สีฟ้าค่ะ พูดว่า Hello Jessie I'm Fred Hello Jessie I'm Fred สวัสดีเจสซี่ ผมชื่อเฟรดนะ แต่ดูหน้าเฟรดสิคะ หน้าเฟรดมีความสุขไหมคะ หน้าของเฟรดที่เป็น puppet สีฟ้าเนี่ยไม่มีความสุขเลย แต่ puppet สีชมพูนะคะ หุ่นเชิดสีชมพูเนี่ยมีความสุขใช่ไหมคะ สีชมพูเนี่ยเขาเขาชื่อเจสซี่นะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าเขาสนทนาอะไรกันในภาพที่สามนะคะ เจส puppet ชื่อเฟรดเนี่ยค่ะ ถามว่า how are you how are you คุณสบายดีไหม เรามาดู puppet เจนเจสซี่สิคะตอบว่าอะไร puppet เจสซี่ตอบว่า I'm fine I'm fine ฉันสบายดีจ้า และดูภาพสุดท้ายค่ะ ยังมีความสุขใช่ไหมคะ เจสซี่เนี่ยมีความสุขมากเลย เขาก็ตอบไปอีกว่า I'm happy I'm happy ถ้าเขามีความสุขเขาก็บอกว่า I'm happy แต่ Puppet Fred เนี่ยเขาไม่มีความสุขใช่ไหมคะ เขาเศร้าเสียใจ เขาก็บอกว่า I'm sad I'm sad ฉะนั้นเวลาที่นักเรียนใครมาถามเราว่า how are you คุณสบายดีไหมเนี่ย นักเรียนสามารถตอบได้มากกว่าคำว่า I'm fine นะคะ เรามีคำว่า I'm happy I'm sad I'm tired I'm bored เยอะแยะมากมายให้ได้ตอบกันตามความรู้สึกของเราตอนนั้นนะคะ นักเรียนลองไปฝึกถามแล้วก็ฝึกตอบสนทนากันนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ครูให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าที่ สามสิบหก นะคะ ดูในหนังสือเรียนหน้าที่ สามสิบหก นะคะ จะเป็นเนื้อหาเดียวกันเกี่ยวกับการพูดบอกความรู้สึกของเรานะคะ นักเรียนสังเกตที่ภาพสิคะหน้าที่ สามสิบหก นะ ภาพที่หนึ่งเนี่ย John is tired John is tired ภาพที่หนึ่งชื่อจอห์นนะคะ จอห์นเป็นยังไงคะ is tired จอห์นเนี่ยเหนื่อยนะคะ John is tired ดูสิคะเขาเหนื่อยนะ นักเรียนสังเกตด้วยนะคะ ต่อไปค่ะในภาพที่สองนะ เขาชื่อโทนี่ค่ะ โทนี่นะคะ Tony is sad Tony is sad โทนี่เป็นยังไงคะ โทนี่ดูตาละห้อยเลย เศร้าเสียใจนะคะ ต่อไปค่ะ คนนี้ชื่อแอนนานะคะ Anna is happy แอนนามีความสุขใช่ไหมคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ และสุดท้ายค่ะ ทอมนะคะ ทอมรู้สึกเบื่อเบื่อเนาะ ทำงานเบื่อเบื่อเลย ทอม Tom is bored Tom is bored เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนฟังคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ และให้นักเรียนเติมตัวเลขลงไปค่ะ โดยดูจากรูปภาพนะ ภาพที่หนึ่งถึงภาพที่สี่นะคะ ว่าตรงกับประโยคไหนให้นักเรียนนำตัวเลขหนึ่งถึงสี่เนี่ยมาเติมในช่องว่างด้านล่างนะคะ ช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างเนี่ยให้ถูกต้องด้วยนะ
Students' Book, Unit three, Smile Activities. Exercise one. Listen and point.
Tony is sad. Anna is happy. John is tired. Tom is bored.
นักเรียนเติมตัวเลขลงไปหรือยังคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะคะ ประโยคที่หนึ่งค่ะ Tony is sad Tony is sad Tony เป็นยังไงคะ เศร้าเสียใจคือภาพไหนคะนักเรียน คำตอบก็คือ ภาพที่สองใช่ไหมคะ และข้อที่สองค่ะ Anna is happy. Anna is happy. Anna มีความสุขคือภาพที่เท่าไหร่คะ คำตอบก็คือภาพที่สามนั่นเองค่ะ และข้อที่สามนะคะ John is tired. John is tired. John เหนื่อยใช่ไหมคะ John เหนื่อยก็คือในภาพที่หนึ่งนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ Tom is bored. Tom is bored. Tom เนี่ยรู้สึกเบื่อใช่ไหมคะ ก็คือภาพที่สี่นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้ประโยคนะคะ พูดคุยนะ ถามเกี่ยวกับความรู้สึก อารมณ์ความรู้สึกกันไปแล้วนะคะ นักเรียนก็จะสามารถบอกอารมณ์ความรู้สึกของตนเองได้แล้วค่ะ ต่อจากนี้นะ พูดได้มากกว่าคำว่า I'm fine นะคะ นักเรียน หลังจากนั้นค่ะ ครูมีการบ้านให้นักเรียนทำในหนังสือแบบฝึกหัดนะ หน้าที่ สามสิบสอง ข้อที่ สิบเอ็ด ค่ะ ครูย้ำการบ้านอีกครั้งนึงนะคะ ให้นักเรียนทำการบ้านในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบสอง นะคะ ข้อที่ สิบเอ็ด ค่ะ ในข้อที่ สิบเอ็ด เนี่ย โจทย์ให้นักเรียนเนี่ย กาถูกที่ความหน้าประโยคที่เป็นความรู้สึกของนักเรียนเองนะคะ ก็คือประโยคที่เราเรียนนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็น I'm bored, I'm happy, I'm sad, I'm tired ถ้านักเรียนมีอารมณ์ไหนอยู่ตอนนี้นะคะ หรือว่านักเรียนเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรนะ ให้นักเรียนกาถูกไปที่หน้าประโยคนั้นนะคะ แล้วก็วาดรูปของตนเองเนี่ยที่มีอารมณ์นั้นๆ ความรู้สึกนั้นๆเนี่ยให้ตรงกับที่นักเรียนกาถูกไปที่หน้าประโยคนั้นๆด้วยนะคะ วาดรูปให้สัมพันธ์กันนะกับประโยคที่นักเรียนรู้สึกนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้นักเรียนส่งการบ้านมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะ และหากมีข้อสงสัยในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป หนึ่ง สอบถามครูมาได้เลยค่ะในไลน์ส่วนตัวนะคะ หลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้วค่ะ ครูหวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ ทำการบ้านส่งครูด้วยนะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ อย่าลืมหมั่นดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย